สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของใจที่เด็ดเดี่ยวใจที่แน่วแน่ใจเต็มร้อย แล้วก็เราเองนั้นในฐานะลูกของพระเจ้าเป็นผู้นำเป็นผู้รับใช้เป็นผู้สร้างสาวกเราจะต้องไม่ควรจะมีใจที่โลเลครับ เราควรจะต้องเป็นคนที่มีใจเด็ดเดี่ยวเต็มร้อยนะครับ คนที่เป็นผู้นำจะต้องกล้าตัดสินใจและดำเนินในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจอย่างถูกต้องและมั่นใจว่าการตัดสินใจของเรานั้นอยู่ในพระทัยของพระเจ้า แต่ถ้าเราตัดสินใจอะไรไปแล้วนะครับกลับไปกลับมาหันไปเหมาและสงสัยว่าสิ่งที่ตัดสินใจสิ่งที่ทำไปแล้วมันถูกต้องหรือเปล่าเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มั่นคงในบรรดาทางที่ตนประพฤติเหมือนในยากอบเมื่อวานนี้ได้แบ่งปันไปแล้วนะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ ในวันนี้เราควรจะต้องฟังเสียงพระเจ้า ความจำเป็นในการฟังเสียงพระเจ้ามีความสำคัญมาก และในการที่จะฝึกฝนการตัดสินใจจากสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสกับเราบอกกับเรา แต่เมื่อเราตัดสินใจแล้วก็ขอให้เรามุ่งมั่นทำสิ่งที่ตัดสินใจอย่างถูกต้องด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดสุดหัวใจครับเต็มร้อยครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราตัดสินใจทำก็ให้เราทำอย่างนั้น ทุ่มไปทั้งตัวเพื่อทำสิ่งนั้น พี่น้องครับในพระธรรมโรมบทที่12นะครับอัครทูตเปาโลได้พูดถึงของประทานที่แตกต่างกัน เราแต่ละคนพระเจ้าประทานของประทานมาอย่างน้อยหนึ่งอย่างนะครับ ที่แตกต่างกันบางคนอาจจะมีเหมือนกันมากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรครับแต่ขอให้เราใช้ของประทานอย่างเต็มที่ ด้วยใจที่เต็มร้อย ความแตกต่างที่เรามีในพระกายนั้นทำให้เกิดสีสันและความสวยงาม ไม่ได้ทำให้เกิดเฟืองที่ฟันเฟืองที่ขัดกันหรือขัดแย้งกันหรือขบกัน เปาโลอัครทูตท่านบอกว่าถ้าเรามีของประทานในการสั่งสอนก็ให้เราสอนครับ ถ้าใครมีของประทานในการประกาศก็ให้เราประกาศ ถ้าใครมีของประทานในด้านการถวายการให้การบริจาคก็ให้บริจาคด้วยใจกว้างขวาง ถ้าเรามีการ เตือนสติซึ่งเป็นของประทานของพระเจ้าก็จงเตือนสติ พูดอีกในหนึ่งก็คือว่าถ้าอะไรที่ไม่ใช่ของประทานหรือไม่ใช่การทรงเรียกของพวกเราก็อย่าไปทำสิ่งนั้น อย่าไปเอาการทรงเรียกของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ขอให้เราสู้ยืนหยัดในสิ่งที่เป็นการทรงเรียกของเราครับ อย่าทำตัวเป็นคนสองใจ ถ้าเราเชื่อว่ามีการทรงเรียกในชีวิตของเราแล้วก็จงเชื่อมั่นในสิ่งนั้นครับอย่าเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่วันนี้เชื่อวันนี้ทำพรุ่งนี้สงสัย พรุ่งนี้กลับใจ เปลี่ยนใจ แล้วมะรืนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกวนเวียนกันไปมาอย่างนี้ครับ วันต่อไปก็สงสัยอีกเป็นอย่างนี้เรื่อยไปสุดท้ายก็ยอมแพ้ครับเพราะอะไรครับเพราะเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีในชีวิตก็ท้อใจยอมแพ้ล้มเลิก พี่น้องครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราคิดว่านั่นเป็นการทรงเรียกและเราเชื่อว่าเป็นการทรงเรียกอย่างแท้จริง ก็ขอให้เราทำให้ดีที่สุดครับ เราจะยืนหยัดมั่นคงในสิ่งที่เราได้ยินได้รับมอบจากพระเจ้า วันนี้จะพูดถึงเรื่องหัวใจอีกแบบหนึ่งก็คือใจที่บาดเจ็บเรียกว่า hurting heart พระเจ้าของพระเจ้านะครับในวันนี้สดุดีบทที่109ข้อ22ครับ109ข้อ22เพราะข้าพระองค์ยากจนและขัดสน และจิตใจของข้าพระองค์ก็บาดเจ็บอยู่ภายใน โปรดฟังอีกครั้งนะครับเพราะข้าพระองค์ยากจนและขัดสนและจิตใจของข้าพระองค์ก็บาดเจ็บอยู่ภายใน ขอให้เราภาวนาพระวจนะของพระเจ้านะครับ ผมอ่านช้าๆให้เราคิดใคร่ครวญภาวนาพระวจนะของพระเจ้านะครับสดุดีบทที่109ข้อ22เพราะข้าพระองค์ยากจน และขัดสน และจิตใจของข้าพระองค์ก็บาดเจ็บ อยู่ภายใน เพราะข้าพระองค์ยากจนและขัดสน และจิตใจของข้าพระองค์ก็บาดเจ็บอยู่ภายใน ใจที่บาดเจ็บ ถ้าจะตั้งคำถามนะครับพี่น้องผิดด้วยหรือที่ เราจะมีใจที่บาดเจ็บ คำตอบคือไม่ผิดครับเพราะว่าเราทุกคนสามารถจะมีสภาวะจิตใจที่บาดเจ็บได้ แต่เราต้องใช้มัน ที่จะรับการรักษาโดยพระคุณของพระเจ้าให้หายสนิทครับ พี่น้องครับบาดแผลที่ไม่หาย เช่นบาดแผลที่ติดเชื้อ บาดแผลที่เป็นเบาหวาน พวกนี้ครับจะหายยากครับ และถ้าเกิดหายยากทำไงครับ เราตั้งเป้าหมายให้มันหายไหมครับ สำหรับคนเบาหวานนะครับผมเคยเห็นคนที่เป็นแผลเบาหวานที่เท้านะครับและต้องถึงขนาดตัดเท้า พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่มันสามารถที่จะลามได้หากว่าเรามีบาดแผลเล็กๆและโดยเฉพาะยิ่งบาดแผลที่อยู่ในใจบาดแผลภายในเนี่ยครับ มันก็สามารถทำให้เกิดรากขมขื่นและความบาดเจ็บ และการบาดเจ็บตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่น่าสงสารและน่าเสียดายเสียใจมากเพราะมีโอกาสหาย แต่เพราะเนื่องจากชีวิตของเรานั้นเป็นเบาหวานครับ ชีวิตของเราเป็นเบาหวานก็คือว่าภูมิคุ้มกันมันต่ำ นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคริสเตียนทุกคน บางคนติดเชื้อครับติดเชื้อบาปแผลก็ไม่หาย ถ้าเราสังเกตดูในพระวจนะของพระเจ้านะครับโดยเฉพาะยิ่งในพระคัมภีร์เดิมเนี่ย พระคัมภีร์เดิมนั้นได้วางกฎเกณฑ์ของความบริสุทธิ์ไว้ และจากกฎเกณฑ์ของความบริสุทธิ์นั้นก็นำไปถึงจิตใจที่มีสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะยิ่งผมยกตัวอย่างครับ หากปุโรหิตคนใดมีบาดแผลหรือเลือดตกยางออก เขาจะไม่สามารถปฏิบัติในหน้าที่ของเขาได้ ทำไมครับทำไมพันธสัญญาเดิมจึงบอกว่าถ้าปุโรหิตคนไหนมีบาดแผลหรือเลือดตกยางออก เขาไม่สามารถปฏิบัติในหน้าที่ของเขาได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เล็ง นะครับหรือสิ่งที่เป็นภาพลักษณ์หรือภาพพจน์ฝ่ายวิญญาณด้วยเหมือนกันครับ นอกจากคนคนนั้นมีความผิดปกติด้านร่างกายเพราะเลือดไหลเลือดออก ฉะนั้นเขาไม่พร้อมที่จะปฏิบัติพระเจ้า ในฐานะกายภาพปุโรหิตไม่สามารถปฏิบัติพระเจ้าได้ถ้าตัวเขามีบาดแผลหรือมีเลือดตกยางออก แต่ในขณะเดียวกันครับฝ่ายวิญญาณครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีบาดแผล มีความบาดเจ็บอยู่ภายใน เราเองนั้นก็ไม่สามารถปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้ ด้วยเรียกว่าเต็มสภาพเต็มศักยภาพเต็มที่ เราอาจจะพยายามปฏิบัติรับใช้คนอื่น โดยตัวเองนั้นก็ยังมีบาดแผลในอดีต บาดแผลที่ยังไม่ได้รับการรักษาให้หาย เราก็เหมือนกับคนที่ยังเจ็บปวดมีบาดแผลและก็เลือดตกยางออกเหมือนกับปุโรหิตไม่มีผิดครับ ฉะนั้น อย่างนี้หมายความว่าคนเหล่านี้ทำงานรับใช้พระเจ้าไม่ได้ ไม่ใช่ครับแต่จริงๆแล้วหมายความว่าเขาจะต้องรักษาให้หายเสียก่อน พวกเขาจะต้องได้รับการรักษาให้หายก่อน เราเองนั้นก็จะต้องได้รับการรักษาให้หายเช่นเดียวกันครับ พระเยซูตรัสว่า คนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้อย่างไร เพราะถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาก็พากันไปตกเหว พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริง ตาบอดก็นำตาบอดไม่ได้นะครับ คนที่บาดเจ็บจะไปช่วยรักษาคนที่บาดเจ็บอยู่ได้ยังไง เพราะเขายังไม่หายบาดเจ็บเลยครับ ฉะนั้นอะไรที่มาจากทฤษฎีเป็นความรู้ทางสมองแน่นอนครับมันต้องถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหัวใจเสียก่อน เป็นสิ่งที่เข้ามาใน heart หลังจากที่เข้ามาใน head แล้วนะครับก็คือ head คือหัว heart คือใจ ต้องเข้ามาที่ heart ก่อนแล้วไปที่ hand ครับ hand ก็คือมือหมายความว่าเขาประสบความสำเร็จ ในการรักษาบาดเจ็บอาการบาดเจ็บหรือบาดแผลเรียบร้อยแล้วเขาจึงจะสามารถที่จะนำคนอื่นหรือช่วยคนอื่นได้นั่นคือหลักการที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักการของพระเยซูคริสต์ตาบอดจะนำตาบอดได้ยังไง ความหมายแฝงที่อยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ครับ มันหมายความว่ามันจะเป็นประโยชน์ไหม ถ้าเราพยายามจะหนุนใจคนอื่นให้มีชัยชนะทั้งที่ตัวเองกลับพ่ายแพ้ตัวเองกลับไม่มีสิ่งนั้นเลย นั่นก็คือการหลอกลวงนั่นเองหรือเป็นการน่าซื่อใจคนนั่นเอง ในชีวิตนั้น เราจะอธิษฐานทำภารกิจกับคนที่บาดแผลทางอารมณ์ ให้เขาหายได้ยังไงถ้าตัวเราเองก็ยังมีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับหากเราอยากจะทำงานรับใช้พระเจ้าปฏิบัติให้เต็มที่ให้ดี เราจำเป็นต้องเข้าหาการรักษาที่มาจากพระเจ้านะครับ เราจำเป็นต้องเข้าหาพระเจ้าและยอมให้พระองค์รักษาเราให้หายก่อน นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากครับผมอยากหนุนใจนะครับใครก็ตามที่มีบาดแผลในใจ มีใครเคยทำลายความรู้สึกของเราหรือเปล่า บาดแผลต่างๆในอดีตที่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ครอบครัว บาดแผลต่างๆที่เกิดขึ้นจากเพื่อนหรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความบาป พี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเราครับ และพระองค์รักที่จะใช้เราซึ่งเป็นคนที่เคยเจ็บปวดและมีบาดแผลอยู่ แต่ พระองค์ต้องรักษาเราก่อน ฉะนั้นพี่น้องครับคำแนะนำของผมก็คือว่า เราต้องยอมให้พระเจ้ารักษาอธิษฐานวิงวอนขอพระเจ้าหยิบยกเอา บาดแผลที่บาดเจ็บออกไป และเราก็จะมีความสามารถในการช่วยเหลือคนอื่นได้ เพราะใจที่บาดเจ็บนั้นมักจะทำให้ใจคนอื่นบาดเจ็บไปด้วยครับ เราจำเป็นต้องยอมให้พระองค์รักษาใจของเรา เพื่อที่เราจะนำการรักษาไปถึงคนอื่นได้ครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สำรวจจิตใจของข้าพงค์ทั้งหลายสำรวจชีวิตของข้าพงค์หลาย ขอให้ข้าพงค์หลายได้วางชีวิตต่อหน้าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เพื่อที่พระองค์จะทรงโปรด ชำระ ความผิดความบาป และรักษาหัวใจที่เจ็บปวด หัวใจที่มีบาดแผล ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา ให้ชีวิตของข้าพหลายนั้นจะพร้อมในการนมัสการพระองค์ พร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์พร้อมในการสร้างสาวกพร้อมในการรับใช้ พระองค์และรับใช้พี่น้อง ขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ เพื่อช่วยข้าพงค์ทั้งหลายให้สำรวจชีวิตของข้าพงค์หลาย ขอพระคุณความรักของพระองค์อยู่กับพวกข้าพงค์หลายด้วยเถิด โปรดรักษาความเชื่อศรัทธาที่ข้าพงค์หลายมีต่อพระองค์ และเพิ่มพูนความไว้วางใจ ให้ข้าพงค์หลายได้รับการเติมเต็มที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอขอบคุณพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เมื่อชีวิตต้องพบเจอกับวันที่แสนเศร้า และเหมือนไม่มีใครจะมองเห็น เลย แต่พอที่สงสารลูกตัวเองสักเท่าไหร พระเจ้าสงสารเรามากกว่านั้น ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง และหากมองด้วยสายตา อาจเป็นไปไม่ได้ และเหมือนไม่มีทางจะแก้ไข เลย แต่ในองค์พระเจ้าสิ่งใดๆเป็นไปได้ หากเชื่อและวางใจในพระองค์ ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง พระองค์ทรงแบกรับเอาความเจ็บ เพื่อทุกคนจะได้รับ การรักษา รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายให้พ้นจากที่ทุกข์กายที่ทุกข์ใจ เพราะในองค์พระเจ้ มีความหวัง เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง